สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็สิมา ตำอะไรนะ น้ำพริกปลาแห้งนะคะ เดี๋ยวตำก่อน
แงนโคกน้ำแงนโคกน้ำ
ตำน้ำพริกปลาแห้ง
แงนโคกไปเบิ่ง
ตอนแรกว่าจะไปกินย่างเนยค่ะ <laughs> แล้วทีนี้ ก็เลยเปลี่ยนแผน เนี่ยค่ะ ตำปลาแห้ง นะคะไม่กองสั่นด้วย
กำลังหนึ่ง
อ๋อพักหนึ่งป้านี่ไหม อันนี้จะเป็นไก่ต้มน้ำปลานะคะ สีบางงามเนาะ
สีงามอยู่แต่ว่าจาม
เอาก็เขาซื้อมาแหม
พ่อแม่
อันนี้ซื้อมานะคะทุก
โรนัลโดน่าจะมีชื่อ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราสิมาซิม
เขาให้สกอร์ไป
เราจะมาชิม
โอ้ซื้อร้านไหน
ชิม
เอาดีนะพี่ไม่ได้กินเหล้านะมึง
ตำ น้ำพริกปลาแห้ง
ต้มแซ่บ
แต่ว่ามันถูกแล้วจะกินเหล้า
ร้านเดียวกันเขาเปิดใหม่
ป้านเห็นมันเข้มแห้งกันเลยแบบ
แต่ว่าเขาอร่อยร้านเนี้ย ธรรมดาเขาจะ
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินค่ะ ก็เลยเอามาแปลงเป็น
ขายขับมอไซค์มาขายอยู่ในซอยบ้าน
ตำน้ำพริกปลาแห้ง
แต่ตอนนี้เขาไปเช่าอยู่ตลาดซอย
ไม่หรอกไม่กันอ่ะ
อีหลีบ่
ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ยังมันเห็นเครื่องเด้
เขาไปเปิดร้านอยู่นะ
เห็นเครื่องบ่
เปิดอยู่นั่นมีไก่ต้มน้ำปลา
ไปตีไปเนี่ย
นัดที่แล้วแมนยูชนะไหม
มี แล้วก็มีลาบมี
แพ้
แพ้
ลาบเนื้อมีอะไร
นัดนี้ต้องเอาแล้ว
แพ้สองหนึ่ง
จะได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ คือต้มแซ่บมันต้องรสนี้อยู่แล้ว
สถิติโอ
ยังไม่เคยกินนะอันนี้สั่งไม่เคยกิน
แพ้อะไรวะ ไบรตัน
ถ้าต้มขมมันก็แบบนึง
ใช่ไหม
มันต้มแซ่บ
รอบแล้วใช่ไหม
เออบอกไงก็สื่อว่ากัน
แมนยูก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
โอ้อะไรบีบก็บอกมันก็สิกินกัน
ทั้งกิน ทั้งหวานทั้งกินเหล้า
แซ่บ
เราซื้อไม่ลง
ขวดขวดเขา
เอาออกจากโคกบ่
ฮะขวดให้เขาเบิ่งนี่เหรอเอาจานมาใส่ตู้เอาจานมาเนี่ย
แมนยูไปเยือน
เออเอาออกเอาออกใส่จานเดี๋ยวด้วยค่ะแป๊บนึง
ครึ่งลูกเองเหรอ
เออหน้าตาเป็น
แซ่บเนาะ
ได้อยู่แมนยูชนะละ
แซ่บเพราะว่า
จัดเลยนะ
ผงชูรสหลาย <laughs> มันว่าผงชูรส
เอาผงนัวเนาะก็ต้องใส่อยู่แล้ว
เบิ่งแต่สีกับหูเด้อว่าแบบ มันเหลื่อมมันนะ
สี่คู่
เหลื่อมผงชูรสนะนะ
มันเหลือมหยังเหลือมป่าตัว
เออผงชูรสสวนมีสวน
หนึ่งจุดเก้าห้าหนึ่งจุดเก้าสี่สองจุดสองสามสองจุดสองห้า
อืมเงียถิ่มซะเนาะไปได้กินนี่
ใส่ราคาไปเท่าไหร่วะ
อืมเป็นตาแสบแห้ง ลูกหม่ำ ลูกหม่ำไปเฮ็ดขายได้เลยเด้ เฮ็ดตักใส่กระปุกแหม
โอ้แทงห้าสิบบาทได้เก้าร้อยเหรอ
กันกินกับผักมันสิพอดีเลยเป๊ะเลย
ผักลวกเนาะ
ผักลวก
แทงไปสัก
โอ้
แทงไปสักพันหนึ่งอะ
ง่ายกว่าน้ำพริกตาแดง
เออนั่นลุงหม่ำเอาไปแบบ ตักตักใส่กระปุก ไปขาย
พันหนึ่งได้ไม่เยอะ
มองไปนี่เม็ดเม็ดผงชูรสเลื่อมภาพ
แล้วก็เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดเป็นโลโก้ลุง
โอ้โลโก้
ร้อยหนึ่งก็พันแปด
อีหลีลุงหม่ำ
สิบ่รวยบ่ ต้อง
สิบบาทร้อยแปดสิบ
บ่ต้องให้แม่บักตุ้ยไอ้ไอ้เจ๊ต้อยมาไข่เด้
เท่าไหร่วะ
แล้วก็เอามาแป้งบ่
สูตรของเจเจต้อยเออ
อ๋อ
มาเข้มๆเหรอ
เออมักเข้มๆนัวๆเดี๋ยวใส่
มาลงมามันแต่น้ำเอา
เออใส่น้ำเลยใส่ผงนัวเลยนี่ ตะนุ่นเปื่อยเบิดแล้วน่ะ
แพงห้าสิบ
เออ
เดี๋ยวเราจะไป
บาท
ตุ้ย ขี้เกียจตกอีกแล้วตัวเก่านี่แหละ
ล้างโคกก่อนค่ะ
ต้มขึ้น
อืม เหลือแต่ผักกับเพื่อนสุก
เห็นแต่ผัก เห็นแต่ผักผัก
เห็นบอก
อันนี้ก็คือ
กบหมด
เห็นบอกมันถ่ายวิดีโอลงติ๊กต็อก
มันคือกินคือจังใหม่ๆเบิ้งเบิ้งหรอบ่
เติมน้ำแล้ว
เปิดหรอบ่
อืม เอาน้ำใส่แล้ว
อันนี้ก็คือ นึ่งปลานะคะ เมนูที่สอง ปลาอยู่ทางล่างบุละพักออกมาอยู่
มาเร็ว ไปเร็วมาเร็วเกมเร็ว
นี่นะคะ บ่ตั้มเจียวมันบ่
อ๋อมันจะคนปลาแห้ง
เจียวบ่ต้อง
พี่กระปน
เจียวบ่ต้อง
พี่กระปน
แก้บ้อง
นี่กันเลย
ก็คนรวยสิบคน
อืม อันนี้ก็คือ
เป็นเจ้าของพื้นที่ในประเทศไทย
ใบยานางนะคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบแปดสิบ
เป็นพุ่มแบบมันจะอยู่มันขึ้นมันขึ้นอยู่ทั้งต้นบักขาม
แทบเป็นเจ้าของอืมทั้งประเทศไทย
แบบสวยเลย แบบงาม
ซีพีมันเป็นหมื่นไร่
เอาไปทางแกงหน่อไม้
เป็นพันไร่หมื่นไร่
ก็สิง่ายๆแบบ
กระทิงแดงก็เป็นพันไร่หมื่นไร่มันไม่มันไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮา เก็บไว้แบบบ่ต้องบ่บ่ต้องซื้อเนาะบ่ต้องไปซื้อข้างนอก บ่ต้องไปซื้ออยู่ตลาด
ปตทของซีพีของ
งามเนาะ
เอาหน้ามันไม่มีไอ้นี่
ใบบักขามเราก็เอาไว้ถ้าต้มไก่ เรามีครบทุกอย่างเหมือนเหมือนที่บ้านต่างจังหวัด อันนี้จะเป็น บักฮุงนะคะ มีต้นบักฮุง อันนี้บักมี่ ต้นบักมี่เขาเอิ้นพันธุ์หยังกันนะ เนี่ย แบบงาม เอาไปทำให้ปลูกอยู่บ้านนอก อันนี้ต้นอิหยัง
นี่ต้นขี้กาก
ต้นขี้กาก เขาบอกว่าต้นขี้กาก ทุกคนหูบ่ต้นอีหยัง เขาเอิ้นต้นอีหยัง
ดอกสวย
อู้แม่แต๋วเหม็นแรง แม่นแมงบงอันนั้นนั่น แมงบงตัวน้อยๆนั่นแหม มันงามนะทุกคนแต่ว่ามันเหม็น เนี่ยดอกมันสวยแต่มันเหม็นนะ ตัวนี้มันสิเป็นหมากบ่นี่
ดอกมะละกอตัวผู้
มะละกอผู้ครับ มันอาจจะบ่เป็นหมากนะคะทุกคนเบิ่ง อุ๊ยก็สิเป็นดอกแล้วก็หล่นถิ้มแล้วก็บ่เป็นหมากเลยจั่งซี้นะ ไปเว้านำอันนี้ ไปเว้านำผู้เดียว เบิดส่ำนี้แหละ
อันนี้ก็จะเป็นใบหม่อนไว้ต้มใส่ไก่
แล้วก็ต้มไก่ เอ้าผู้ใดมันตัดออกมันเบิดเหรอ แต่กี้ผักผักตำนินอยู่นี่แบบหลายเด้อนี่แต่ว่าเพิ่นตัดออก
มีทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นใบ
ใบอะไร อันไหนอะ
ใบกินข้าวแซ่บ
ใบกินข้าวแซ่บแล้วก็ นี่ของหวานนะคะทุกคน เนี่ย อันนี้กำลัง แบบสวย โตเร็วๆ ใหญ่ไวขนาด ต้มใส่ไก่ก็แซ่บ จั่งใดหนึ่งป้า
หนึ่งปลาแซ่บครับ
แซ่บแบบไหนคะ
นัว
ไม่ ไม่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ทีแรกอะมันไหม้แต่ว่ามาปรุงใหม่ ดัดแปลงใหม่
อ๋อ ดัดแปลงอีก
ดัดแปลงใหม่กลายเป็นอร่อย
อร่อยแล้วตอนนี้
เออกลายเป็นอร่อย ทุกอย่างอร่อยหมดวันนี้
อร่อยทุกอย่างใช่ไหม
เออทุกอย่างวันนี้อร่อยหมด คือดัดแปลงได้หมดทุกอย่างแล้ววันนี้
ใครเป็นเชฟ
ก็คือลุงเป็นเชฟเอง
โอเค ลุงหม่ำเป็นเชฟนะทุกคน
ใช่คือ
ลุงหม่ำ
อันไหนที่ว่ามันมันมัน
ลุงหม่ำทำอาหารอร่อยมาก
มันมันเค็มอะไรอย่างนี้
โอเค
เราดัดแปลงมาเป็นให้มันให้มันไม่เค็ม
ได้ โอเคค่ะ
คือมันผ่านผ่านการศึกษามาเยอะ การการทำงานของเราที่ผ่านมาแต่ว่ามาทำปุ๊บ
ค่ะ
ทุกคนว่าให้ชิมทุกคนเลยนะ ให้ชิมทุกคนทุกคนเลยว่า มันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่วันนี้เขาถือว่าผ่าน
ผ่าน สามผ่านนะคะ
วันหลัง อ่าผ่านวันหลังค่อยเอาเมนูใหม่
พรุ่งนี้เมนูอะไร
พรุ่งนี้อาจ อาจจะเป็นเมนูปลา
ต้มปลาใช่ปะ
นี่ก็นี่ก็ปลาเต็มโต๊ะแล้วเนี่ย
ต้ม ต้มปลา
เดี๋ยวไปเบิง
เอาอย่างเงี้ยพี่
เบิงหนึ่งปลาเด้อทุกคนหนึ่งป้ามันใหม่วังหันหมอใหม่เลย
เอาหาเว้ย
นี่นี่เหลือแต่กลาง อันนี้ปลาดุก อันนี้ปลาดุกย่างโมเกี้ยวอันนี้
โอ้โอ้ตัวนี้ของ
<laughs> นี่
โอ้เมนูหลายมื้อนี้เมนูหลาย ถั่วต้ม ไอ้แก้วที่น้องอันตำแล้วก็โค้งเป็ดย่าง
นี่
นี่แหละเมนู ทุกอย่างนัวหมด
เนี่ยก็ถือใบเหลืองนี่
กินนัวดูกับบ่ได้เด้
อืมนัว
ไฟมาถือไว้เหลือง
นัวหมด
บักเกาหลี
ค่ะสำหรับ
เอาละแม่มาเอาเอาละเอา
วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เอานี่ไอ้ไห้ไอ้แดดสักหน่อยนี่
อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามให้อันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอ้มันเลี้ยงบ่ได้
สวัสดีค่ะ
เงินงบมันบ่